ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ TFEX Station สถานีลงทุนของคนรุ่นใหม่ค่ะ ช่วงรอบรู้อนุพันธ์นี้นะคะเป็นประจำทุกสัปดาห์เราจะนำเสนอนะคะเกร็ดความรู้ในวงการของตลาดอนุพันธ์นำมาฝากคุณผู้ชมกัน สัปดาห์ที่แล้วนะคะปำนำเสนอไปแล้วในเรื่องของข้อห้ามในการเทรด TFEX ค่ะสัปดาห์นี้ยังไม่จบนะคะยังเหลืออีก 4 ข้อสุดท้ายสำหรับข้อห้ามหรือว่าสิ่งที่เราไม่ควรทำในการเทรดในตลาดอนุพันธ์นั่นเองค่ะฟังกันเพลินๆนะคะแต่ว่านำไปใช้ในชีวิตจริงได้ดีทีเดียวละค่ะ คุณผู้ชมคะสัปดาห์ที่แล้วช่วงรอบรู้อนุพันธ์แนะนำข้อห้ามของการเทรด TFEX ไปบางส่วนแล้วนะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้ยังมีอีกสิ่งที่เราไม่ควรทำนำมาฝากกันเพิ่มเติมค่ะข้อ 4 ค่ะอย่ารีบเปิดสถานะใหม่หากเทรดผิดทางหากเทรดผิดทางควรจะมีสติและก็วางกลยุทธ์ก่อนซื้อขายใหม่อีกครั้งจงจำไว้เลยนะคะว่าในตลาด TFEX จะต้องมีสติและก็วางแผนให้รอบคอบก่อนการเทรดทุกครั้งบทเรียนของนักลงทุนที่มักจะขาดทุนมากๆก็คือเมื่อขาดทุนในการเทรดอย่ามีความรู้สึกอยากเอาคืนเพราะว่าถ้าเรายังมีความอยากจะเอาคืนแสดงว่าเรายังมีสติไม่มากพอค่ะเราไม่ได้อยู่ในตลาดด้วยเหตุผลแต่เรากำลังใช้อารมณ์ซึ่งมักจะจบท้ายด้วยขาดทุนหนักกว่าเดิมหลายเท่าเสมอเลยค่ะ ข้อ 5 อย่าเล่นตามคนอื่นสิ่งสำคัญมากๆในการเทรด TFEX ก็คือเราจะต้องรู้จักตนเองรู้ความเสี่ยงในการเข้าออกของเราแต่ละครั้งด้วยอย่าเล่นตามคนอื่นแล้วก็อย่าเชื่อใครคนใดคนหนึ่งจนเกินไปก่อนการเทรดทุกครั้งจะต้องรู้ว่ากลยุทธ์ที่เราจะเล่นเป็นอย่างไรและเพราะอะไรเสมอถ้าเราเล่นตามคนอื่นบอกเขาก็อาจจะบอกเราตอนเขาซื้อไปแล้วแต่ตอนขายอาจจะไม่ได้บอกเราก็ได้ค่ะและหากเราขาดทุนเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโทษคนอื่นด้วยเพราะว่าความผิดก็คือเรานั่นเองที่ไม่ได้วางแผนด้วยตัวเองและไม่เข้าใจความเสี่ยงที่เราได้รับค่ะ ข้อ 6 นะคะอย่าเทรดบ่อยจนเกินไปนักลงทุนจำนวนมากเทรดบ่อยซื้อซื้อขายขายเพราะว่าความเคยชินอาจจะเกิดจากแรงเชียร์หรือว่าเพราะว่าเฝ้าหน้าจออยู่ทุกวันซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเรามีต้นทุนที่สำคัญก็คือค่าธรรมเนียมในการซื้อขายรวมถึง spread หรือว่าระยะห่างระหว่าง bid กับ offer ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพตลาดณเวลานั้นๆค่ะ ยิ่งเทรดบ่อยก็จะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะอย่าเทรดเกินตัวเพราะว่าการที่ท่านใช้เงินลงทุนเพียงเล็กน้อยไปซื้อขายสัญญาที่มีมูลค่ามากก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องคำนวณว่าท่านรับได้หรือไม่เช่นเมื่อเราซื้อหุ้น AOT 100 หุ้นในตลาดหุ้นโดยที่ราคาหุ้นละ200 บาทต่อหุ้นเราต้องใช้เงิน 20,000 บาทในการเข้าซื้อหุ้น แต่เมื่อเราลงทุนไปใน TFEX แทนที่เราจะต้องใช้เงิน 20,000 บาท แต่เราใช้เพียง 2,000 บาทเท่านั้น เท่ากับว่าโอกาสที่เราได้กำไรก็มีสูงด้วย แต่หากมองผิดทางโอกาสขาดทุนก็มากเช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมคะและข้อห้ามเหล่านี้เองนะคะหวังว่าคุณผู้ชมจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะคะในการเทรดในตลาด TFEX ได้ไม่ยากทีเดียวละค่ะ วันนี้ยังไม่จบแค่นี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามงานสัมมนาดีๆ อีกหนึ่งสัมมนาค่ะ นั่นก็คือหยงชวนเทรด TFEX รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับหยงชวนเทรด TFEX งานสัมมนาดีๆ ในวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2557 เวลา 8 โมงครึ่งถึงเที่ยงตรง ณ หอประชุมศาสตราจารย์สังเวียน อินทรวิชัย ชั้น 3 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กับคุณหยงธำรงชัยเอกอมรวงศ์ซึ่งเป็นเซียน TFEX มากด้วยประสบการณ์กว่า 5 ปี จะมาถ่ายทอดเคล็ดลับการประยุกต์ใช้ในแบบที่เชื่อถือได้ โดยคุณหยงบอกว่าฟิวเจอร์สก็คือเครื่องมือทางการเงินที่วิเศษที่สุดอย่างหนึ่ง ถ้าคุณเทรดเป็นนั่นเองค่ะ ค่าอบรมสัมมนานะคะเพียง 1,000 บาทต่อท่านเท่านั้น พร้อมรับของสัมมนาคุณค่ะ มีแพ็กเกจดีๆ ข้อมูลสถิติเชิงลึกย้อนหลัง 3 ปี เพื่อประกอบการวิเคราะห์แบบมืออาชีพ 3 เดือน มูลค่า 390 บาท ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ มี TFEX Kit ชุดความรู้พร้อมกระเป๋าน่ารักน่ารักจากรายการ TFEX Station ด้วยขั้นตอนการสมัครเข้าฟังสัมมนานะคะ ให้คุณผู้ชมโอนเงินตามรายละเอียดด้านล่างค่ะ มาที่ชื่อบัญชีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ประเภทบัญชีออมทรัพย์ สาขาถนนวิทยุเลขที่บัญชี 049-2-22933-3 เมื่อทำการโอนเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ส่งหลักฐานมายืนยันที่ www.tfex.co.th/yongtradetfex แล้วก็นำบัตรสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็หลักฐานการชำระค่าอบรมด้วย พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับแฟนๆของรายการ TFEX Station เพียงคุณเขียนที่มุมขวาของใบ Payslip ว่าเป็นแฟนรายการของ TFEX Station รับไปเลยเสื้อยืดเก๋ๆนะคะจาก Mini Set 50 Futures ค่ะ แล้วก็ถ้ามาร่วมกดไลค์นะคะผ่านทาง Facebook Fanpage TFEX Station เว้นวรรค Money Channel รับไปเลยเช่นเดียวกันค่ะ ภายในวันงานนั่นก็คือกระเป๋าสวยๆ สีชมพูน่ารักสดใสทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือหลากหลายเรื่องราวในแวดวงของตลาดอนุพันธ์นะคะทั้งจะเป็นเกร็ดความรู้ของตลาดอนุพันธ์รวมถึงงานสัมมนาดีๆที่นำมาฝากกันด้วยค่ะคุณผู้ชมสามารถพูดคุยกันนะคะผ่าน Facebook Fanpage ได้นะคะที่ TFEX Station เว้นวรรค Money Channel แล้วก็ร่วมพูดคุยติชมผ่านรายการมาได้เลยค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการ TFEX Station สถานีลงทุนของคนรุ่นใหม่แล้วปาล์มศินิดาเพชรวิรกุลพร้อมกับทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ